หลังจากที่พวกเราดูไลฟ์
อะไรคือการมองนะไม่รู้จะพูดอะไรก่อนดีมันแบบ
มันแบบมันไม่มีไม่รู้จะอธิบายด้วยอะไรดี
ฉันขอสูดลมหายใจเข้าปอดลึก
ก็คือหลังจากที่เราดู Lazada Super Live ใช่ป่ะ Lazada 66
ๆจบ ไปไม่กี่นาที
ที่ร้องเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเราสองคนอ่ะ อดไม่ได้จริงๆที่แรกกับแบบว่าเอ้ยแบบเฮ้ยเดี๋ยวลงแบบที่เราแอค Lazada เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันมีอยู่แบบ ช่วงจังหวะที่พี่ไบร์ทร้องเพลงอ่ะ
อ่ะทุกคน
ฉันแบบ
มาฉันเองเอาอ่ะคืออย่างนี้
เหรอ
พอคือเหตุการณ์มันเกิดจากตอนที่ดูไลฟ์ใช่ไหมพี่ไบร์ทออกมาคนแรกใช่ไหมคะคราวนี้ มันพี่ไบร์ทจะร้องเพลง please แต่คราวนี้ด้วยความที่คือเราไม่คิดว่ามันจะแบบหวีดขนาดนี้แล้วโมเมนต์มันคือเขินมากแล้วคือต้องปรบมือให้
Please
Lazada เพราะ Lazada ใช้วิธีการ insert ช็อตหน้าน้องวินนะขึ้นมาด้านล่าง
ใช่
แล้ว
act react ใช้คำว่า react
ทุกคนเราจะต้องถึงขั้นต้องมา react แยกอีกทีนึง
เลยอ่ะ
เลยจริงๆคือมันแบบ
โอ้ไม่ไหวจริง
เรารู้สึกว่าลูกเรานะ
ยังไง
อาศัยเวทีของ Lazada ในการคุกเข่า
ใส่ชิปอย่างพวกเราอะเนาะ
ในการคุกเข่าบอก love น้องวิน คือแบบมันใจมันบางจริงๆเราอยากให้ทุกคนแบบตอนนี้ถ้าไม่ได้พูดเรื่องนี้มันจะต้องทะลุออกมาแน่เลยเพลง please
เราจะดูเป็นช็อต
แต่เราเดี๋ยวเราจะ snap เป็นช็อตๆนะทุกคนเราขอ recap เป็นช็อตๆเราอยากทำจริงๆเราอยากทำเพราะเรารู้สึกว่าโมเมนต์เนี้ยมันแบบให้ตายเถอะโรบิน
ๆแล้วก็ทำอ่ะ น่ารัก มันแบบ
หวานมากมดขึ้นด้วยกิริยาของพี่ไบร์ทและหน้าตาของน้องวินรวมถึงเนื้อเพลง
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ฉันขยับ
please ทำให้เราแบบปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้จริงๆเริ่มเลยไหม
เริ่มกันตั้งแต่ เริ่มเพลงแล้วกันนะทุกคนดูนะทุกคนดูว่า
อ๋อแต่เราบอกก่อนนะเราจะขอคัดเฉพาะตอนที่ซูมแค่หน้าน้องวิน
น้องวินไม่ได้ทั้งเพลงนะ
เราขอ เราขอ recap แค่กิริยาของน้องวินกับ พี่ไบร์ทมา ชิปโมเมนต์กัน ไป
เริ่ม
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง น้องผมสุดยอดจริง รู้ฉันรู้ยังไง
ดูนะตอนเนี้ย
เธอก็เลือกเขา
ยังไม่เท่าไหร่นะ
รู้ ก็ร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะเขาดีกว่า
ยังไงลูก น้องวินหน้าเก๊กนะตอนนี้เขายังเก๊กอยู่นะ
ยิ้ม
อมยิ้มแล้วอมยิ้มแล้ว
เพราะเขาสำคัญกว่า รู้
มุก
อ่ะ
ช็อตแรกกันนะ แค่รู้ฉันรู้เนี่ย
รู้ฉันรู้แต่จะเห็นสีหน้าน้องวินที่แบบว่าแบบ ยิ้มอ่ะยิ้มแบบไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะ
อมยิ้ม
แรกๆนี้ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่
ใช่
แล้วพี่ไบร์ทก็ยังมีกิริยาแบบเล่นกับลูกบอลเพื่ออยู่ในเกมอ่ะไป
ใช่ใช่ใช่เออแล้วมันนี่นะอีก
รู้ฉันรู้
รู้ รู้ฉันรู้
รู้ทุกอย่าง
นี่เรายิ้มเรายิ้ม นี่จังหวะช็อต ที่แบบยิ้มแบบ ฉัน
เขาฉีกยิ้มตรงคำไหนขออีกทีดิ
ฮะ เนี่ยเราเดี๋ยวนะ
บฉัน
อันนี้มันต่อเนื่องจากเอ็นที่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นช็อตที่แบบมีความรู้สึกว่าเหมือนยิ้มเขิน
เราว่าน้องวินอ่ะอันนี้เราคาดเดานะน้องวินเข้าใจเนื้อหาเพลงนี้คือตอนแรกเลยอันเนี้ยช็อตแรกที่เขายิ้มมาเขาคงยิ้มจากที่พี่เขาแบบพยายามเล่นเล่นแบบเขาไม่พยายามหรอกเป็น
เออ เล่น
อาการของพี่เขาที่แบบน่ารักน่ารักหน้าเวที
เออนั่นแหละแล้วเราก็
แต่ฉันพูดเลยเนื้อหาเพลงเนี้ยสาย ship พลาดไม่ได้ไป
แบบนะ
มีความสุข
นี่คือช็อตต่อช็อตเลยนะเรา
แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน
แล้วยิ้มแล้วน้องวินก็ยิ้ม
รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป
หยุดเลย หยุดเลย รู้ฉันรู้ว่าฉันรักเธอไปแล้วทั้งใจแล้ววินน่ะดูอาการน้องวินนะจากที่แบบหุบยิ้มอยู่นะ แล้วฉีกยิ้ม ยิ้มเลยอ่ะเข้าใจภาษานะอ่ะไป
เนี่ยไม่ใช่เรื่อง
แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเธอนะ อย่าทำให้ฉันเสียใจ
เอาเลยหยุดหยุดหยุด รักฉันรักฉันเถอะนะน้องวินอันนี้ช็อตนี้ตะกี้ใน Twitter แบบโบ๊ะบามากรักฉันรักฉันเถอะนะ จากที่น้องวินแค่ยิ้มนะแค่อมยิ้มนะช็อตนี้น้องมีพยักหน้าเอียงคอแล้วคนก็ ship กันว่า
เธอ เล่นจังหวะตามเพลงอย่างนี้เดี๋ยวดิ
แล้วคนก็ ship กันว่าน้องพยักหน้าตอบรับ
ฉันไม่รู้อันนี้คือสายชิป สายชิป
พี่ไบร์ทบอกว่ารักฉันรักฉันเถอะนะ น้องวินก็พยักหน้าแล้วก็โบกมือ
เฮ้ยแต่แบบตัวเพลง ดูต่อ
เอาไป
อ่ะหลังจากนี้นะ
ใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมี
ได้นะต้องถือไว้นะครับถือไว้นะครับ
แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม
อ้าวหยุดอันนี้
ฉัน
ช็อตเลือกฉันเลือกฉันได้ไหมเนี่ย แล้วน้องวินพยักหน้าเหมือนกันทุกคนก็บอกว่า เนี่ยสาย ship ก็เลยบอกว่าใช่น้องวินเลือกพี่ไบร์ทนะน้องวินเลือกพี่ไบร์ทนะ
สายชิปอย่างเรานะ
ใช่คลิปเนี้ยไม่ควรดูแค่หนึ่งครั้งนะให้สังเกตหน้าของมูวินและหน้าของพี่ไบร์ทแล้วต้องเอามาผูกกับเนื้อเพลงแล้วคุณถึงจะแบบ
วน อือหือ ตัวชีอือฮะ
ไป
จริง
จะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที
ต่อ
เพราะทั้งใจฉันมันก็มีแค่ เธอ
แล้ววินยิ้ม เห็นยังชัดเจนปะแล้ววินก็ยิ้ม เพราะทั้งใจฉันมันมีแค่เธอแล้ววินก็ยิ้มแบบ คืออาการของวินน่ะคนเขาบอกว่าคือจริงๆถ้าแค่เนื้อเพลงเอาฟังอ่ะโดยปกติอาการของวินนะไม่ใช่คนที่แบบจะยิ้ม ยิ้ม ยิ้มนะยิ้มแบบไม่ได้ขำอะเข้าใจปะไม่ได้ยิ้มแบบตลกยิ้มแบบหวานๆแบบเนี้ย เธอพูดสิมัวแต่อินอยู่นั่นแหละ
ไม่ ฉันเขิน
ฉันไม่ได้เธอมานั่งเขิน
ไม่ อ่ะเดี๋ยวเราไป
อ้าวไป และฉันก็ว่าพี่ไบร์ทก็เขินนะพี่ไบร์ทก็เขินนะ
เข
ทุกคินดูหน้าพี่ไบร์ทด้วยนะตอนที่แบบร้องเพลงนะ
น
เนื้อหาลึกซึ้งแค่ไหนหน้าพี่ไบร์ท ลึกกว่านั้น
ใช่
ลึกกว่าระดับน้ำทะเลมหาสมุทร
เรานั้นมีบางอย่าง
เนื้อเพลงนี้มันบอกอะไรบางอย่างจริงๆนะ
ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน
นะ
รู้ทุกครั้งที่เรามองตามันทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่อง
วินไบร์ทอ่ะ
จริง
มันคือเรื่องจริงนะ ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง
อย่างที่ผ่านมานั้น เราไม่รู้ว่าเขาจะตีความไงแต่เราสองคนอะ
ไม่รู้ ทุกครั้งที่พี่ไบร์ทเลือกเพลง
อือฮึ
ที่เรารู้มานะทุกครั้งที่พี่ไบร์ทเลือกเพลงอ่ะ จะมีความหมายทุกครั้งไม่ว่าจะในงาน Big Mountain ที่เขาคือให้ทุกคนไปย้อนดูผลงานย้อนหลังของพี่ไบร์ทได้เลยนะทุกครั้งที่เขาจะออกงานเขาจะอธิบายได้เสมอว่าทำไมเขาถึงเลือกเพลงนั้นเพลงนี้นะน้องเป็นคนทำการบ้านมาก่อน
อือฮึ
เราถึงเชื่อและอยากจะชิปเพลงนี้เพราะว่าเราค่อนข้างมั่นใจว่าพี่ไบร์ทเลือกจากอะไรบางอย่าง
อือฮึ
feeling แล้วอาการของการ ร้องเพลงในวันนี้ถ้าทุกคนสังเกตแววตานะถ้ารู้จักไบร์ทนะ
อืม
เราว่าน้องอิน เราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าเขากำลังจะสื่อสารถึงวินหรือเปล่านะแต่ถ้า
เราไม่รู้ว่าเขาสื่อสารถึงอะไรแต่เรารู้สึกว่า
ถึงใครด้วยแต่ว่า
แต่เราในสายชิปอย่างเราอะถ้ามีหน้าจอเล็กๆตรงเนี้ยเกิดขึ้นมา
แก
เออ มา มา
มันคือเรื่องจริงทุกอย่างที่เกิดระหว่างเรานั้นมันคือเรื่องจริง
มองตามองตา
ไป
เพราะฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่า
มัน
แล้ววิน
เธอต้องไ
ไม่ชัด
เขิน
ป แต่อยากจะขอร้องเธออีก
เธอลองวิจารณ์ซิว่าลูกเธอเขินปะ
เขินฉันเขิน
เธอคิดว่าไม่ใช่เธอเขินจะรู้ เธอคิดว่าลูกเธอรู้สึกอะไรไหนเธอลองอ่านหน้าวินสิ
คือมันเป็นช็อตจังหวะที่แบบ
หลบตา วินมีจังหวะหลบตาอยู่
เออ ยิ้มแบบ
จังหวะแบบหลบตาหลบตาในที่นี้คือหลบตาแบบแล้วก็ยิ้ม อย่างเงี้ยมันคืออาการของคนแบบ
ยิ้มจากใจ
อ่ะแล้วสังเกตนะ ขอชิปขั้นเลย อันเนี้ยทุกคนเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าสารวัตรไทยกำลังจะมาด้วยหรือเปล่าทำไมอุปสรรคของพี่ไบร์ทถึงเป็นลูกบอลเหมือนสารวัตรร้องเพลงให้ไทยฟังอะ
ใช่ อืม
ไปต่อได้เลย
<laughs> สบายใจแล้วเรา
สบายใจแล้วแม่สบายใจ
โปรดถามใจเธออีกที
โปรดถามใจเธอนะ
เพราะทั้งใจฉันมันก็มีแค่ เธอ
เอ้ยดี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 
เดาะโจ
เดี๋ยวชอบ
สารวัตร วินหล่อมากขนาดจอเล็กขนาดนี้ยังหล่อทะลุจอเลยลูก
ใช่ใช่ใช่
หวานมาก
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ
โอ้รักฉันรักฉันเธอนะเนี้ย
ยังไง ยังไง
เธอ
เหมือนขอความรัก
สุด จริง
เหมือนกันขอความรัก
พี่ฟังแล้วอะไรตัวลอยปะ ตัวเนี้ย
มันเขินนะดู
ฉันอยากเป็นวิน
นะคือเราไม่รู้อะแต่แบบตอนที่เราดูเรารู้สึกแบบ
แก
เหมือนเขาสื่อสารถึงกันนะเออ
แล้วคือฉันพูดเลยนะว่าใครที่เป็นแบบสาย ship นะเดือนเนี้ยคุณ จะไม่ ship มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นเดือนแบบ Pride Month ด้วยมันเป็นของแบบ
ใช่
LGBTQ แล้วคุณดูฉากคือเราไม่รู้นะว่า
โอ้
Lazada แบบคือเนื่องด้วยว่าน้องวินก็ทำเสื้อออกมาเป็นแบบ
นะ
สีรุ้ง
เสียรงทุกอย่าง
ฉาก Lazada ในรอบนี้ก็คือวงอะไรนะวงกลมด้านหลังอะไร
อ่าฮะสี
สีรุ้ง
อือฮึ
ก่อนที่พี่ไบร์ทจะเข้าเพลงก็เป็นสีรุ้งแล้วคือแบบ แก
ไม่รู้ว่าเราแบบเราก็อดคิดไม่ได้อะ
แล้วเพลงนี้อีก
อากับกิริยา ใช้คำว่าอากับกิริยา
แล้ว ดูหน้าน้องวินดิ
อืม
ดูหน้าน้องวินดิ
แต่รักฉันรักฉันเธอ
รักเขาเถอะวิน
นะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
รักเขา อมยิ้ม
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
สวยไปอีก โอ้โห
เทียบกับใครที่เธอมีแต่
นี่
ช็อตนี้
ช็อตนี้ นั่งคุกเข่าเนี่ย
แกพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
แล้วมันเป็น แล้วมันเป็นจังหวะแบบพอดีมากนะคือระหว่างเนี้ยเราจะไม่เห็นหน้าน้องวินขึ้นมาใช่ไหม เออ
ทุกคนเรามั่นใจว่าพี่ไบร์ทรู้อยู่แล้วทุกคนทีมงานรู้อยู่แล้วว่าวินต้องได้เห็นแล้วจอก็จะต้องมาช็อตนี้การเล่นฟุตบอลไม่จำเป็นต้องนั่งคุกเข่าก็ได้พี่แอร์นั้นในขณะที่ดูปุ๊บคำแรกที่ฉันอุทานมาว่า
ใช่
ในมือไม่ใช่ฟุตบอลมันคือช่อดอกไม้
โอ้ย
คุกเข่าขอความรัก ทุกคนที่เคยบอกว่าพี่แอร์ ship กำลังพอดีไม่เกินไปวันนี้อย่าด่าฉัน
วันเนี้ย วันเนี้ยคือแบบ
มันไม่เกินไปจริงๆนี่พี่อ้อมหน้าแดงตลอดเลยนะทุกคน
ถ้าเผื่อใครได้ดู ให้ทุกคนแบบพอเห็นเราแค่เห็นครั้งแรก
เลือดสูบฉีดอะเราอะ
ใช่ใช่พอเห็นครั้งแรกเรารู้สึกได้เลยอะถึงแบบว่าเฮ้ยแอร์เราต้องแบบ
แค่
เพลงนี้ว่ะต้องเพลงเนี้ยมาขยี้เลยแบบว่า
คือแบบเอาจริงนะทุกคนในโลกใบนี้
อืม
พี่ไบร์ทร้องเพลงไหนก็ได้ Lazada จ่ายค่าลิขสิทธิ์อยู่แล้วแต่ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เพลงเป็นสิบเป็นร้อยเป็นล้านอะ
ใช่
เพลงนี้มันตอบโจทย์จริงๆ
ไป เรา
แล้วคุกเข่าเนี่ย
เนี่ยหลังจากคุกเข่าใช่ไหม นี่นั่งนั่ง
สารวัตร
เธออีกที
โอ
แล้วมองใคร
เพราะทั้งใจฉันมันก็มี
แล้วดูดิ
แล้วฉากอ่ะหยุดเลย
แค่ เธอ
นี่ฉากนี้ จะมีจังหวะที่พี่ไบร์ทนั่งใช่ป่ะแล้วจังหวะตามองมาแกเส้นมันมาอย่างนี้เลยเว้ย
มันเหมือนแบบมองเห็นจอ
มองฉากเหมือนมองหน้าวินเลยทุกคนเดี๋ยวอันนี้ต้องลงภาพนิ่งเลยภาพนิ่งเลยอันนี้เลยนะ มัน
มันคือจังหวะอะมัน
ยิ่งชัดเจนจังหวะมัน มันได้มาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วก็ไม่ อันนี้เป็น feeling ที่มาเลยนะฉันยังไม่ได้เข้าไปอ่านใน Twitter หลังจากที่ลงรูป
ไม่อันนี้คือหลังที่ดูเลย
อันนี้หลังจากดูเลยนะทุกคน
เราขอขยี้แบบแค่เพลงนี้เลยนะ
สดๆเลยอะ
อ่ะสุดท้ายละมาก่อนจบ
มา
แล้วดูแบบ
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นเราต้องสู้
ลุกไม่ไหว
ยังมีแค่เธอ
มันมีแค่เธอแล้ววิน พยักหน้าด้วย ลูกเธอรับรักแล้วนะ
นี่
ยิ้ม ปรบมือด้วยโอ้ย มันเพราะใช่ไหมคะน้องวิน
เพราะอะไรคะ
มันดีต่อใจ พอรัก
แต่รู้ว่าแบบใครได้ดูเพลงเนี้ยแล้วก็ได้เห็นเนี้ยเรารู้สึกว่าเราจะเป็นโมเมนต์ที่แบบ
สุด
มันแบบสุขใจอะ
อยากได้ feeling นะ ไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องดูช่องพี่ก็ได้ ไปดู Lazada แบบเต็มเพลง
ใช่
ไปดูนะไปดูนะสายชิปไปดู
อืม
แล้วมาบอกพี่ ว่าเอาแบบไม่ต้องมีเสียงพี่แอร์พี่อ้อมเราจะไม่ชี้นำรู้สึกยังไงพิมพ์มาบอก
ใช่ อืม
ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าพวกเธอรู้สึกอะไร
คือเราแบบ คือเราพอเห็นครั้งแรกถึงบอกกันว่า เฮ้ย
มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันต้องทำแล้วอ่ะ
ทั้งเนื้อเพลงหรืออะไรถึงจังหวะทุกอย่างหรือแบบถึงโมเมนต์
มันได้
react มันแบบเกิดขึ้นจากความ real อะความ real ที่แบบ คือเรียกว่าอะไรวะมันไม่ต้องสร้าง จากใจอะ
เรียวไบวินเนาะแฮชแท็กเรียวไบวิน
เรียวไววิน
เรียวมากๆเลยจานเนี้ยฉันพูดเลย
เรา มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอฟังเพลงนี้ที่เพลงพี่ไบร์ทร้องแล้วแบบมีช็อตน้องวินคือแบบ มันแบบโป๊ะเลยอะ
ขนหัวลุก
เออ แต่เพลงที่น้องวินร้องอะเพลงปล่อยก็แบบ
วองคือใคร
เพลงปล่อยของน้องวินอะก็ดีนะแล้วก็แบบช็อตพี่เขาก็จะยิ้มตลอดแต่ว่าเราที่เราเลือกเพลงนี้มาขยี้เพราะว่าเป็น moment ที่แบบ
มันชัดมาก
ชัดมาก
เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยพี่ไบร์ทแสดงออกมากกว่าวิน วินเก็บอาการเก่งมาก
เดี๋ยว เขาแสดงอะไรกัน
เนี่ยพี่ไบร์ทแสดงออกนะ
เหรอ
ที่เราได้มาพูดเลยเรารับรู้ได้เลย วินไม่เท่าไหร่นะพี่วินยังเก็บอาการนะ พี่ไบร์ทเนี่ยมาเต็มเลยลูก เดี๋ยวแม่กำลังเช็คแป๊บนึงนะดูสถานการณ์บ้านเมืองก่อนนะว่าเอ๊ะชาวแบบด้อมเขาพูดอะไรกันอะไรกันบ้าง
แต่น่ารักน่ารัก โอ้ยนี่ ทุกคน
เรียกใคร
มีความสงทุกคนไม่รู้มีความสงสัยไหม ว่า
เบียดอีกแล้วจ้ะ
พื้นที่อ่ะ
ซ้อนไหลอีกแล้ว แคปไปแล้วแกดูช่องไฟนะทุกคนดูช่องไฟนะบอกแล้วว่าประเทศไทยไม่ต้องกว้างใหญ่หลายเอเคอร์เพราะว่าต่อให้กูจะทำฉากใหญ่มหาศาลเขาก็ยืนเบียดกันอยู่ดี
ใช
เบียดไม่ธรรมดาค่ะลูกซ้อนไหล่กันเลยค่ะ
่ ฉันไหลฉันไหล
ซ้อนไหล่ค่ะลูกสายซ้อนจริงๆค่ะ ไบวินสายซ้อนค่ะลูกไม่ใช่ว่าโทรเข้านะคะลูกหมายถึงยืนนะคะเบียดกันเหลือเกินค่ะลูก
ที่ลีลา ขอไอ้นี่น้องวินหน่อยนะลีลาการหมุนของเขาอ่ะเดี๋ยวเรา insert ให้เพลงของน้องวินแบบนิดนึงแบบว่าของน้องวินจะได้โจทย์ที่บอกว่าหมุนใช่ปะ
เออ หมุนหมุนหมุน
แล้วพี่เขาอ่ะจะชอบถูกใจในสิ่งที่น้องเขาหมุนเลย อือฮึ
ฉันพูดแล้วนี่คือกติกานะ แต่ <laughs> นี่คือสิ่งที่วินทำ
ดิดูหน้าพี่เขา นี่
ภูมิใจในความฉลาดของน้อง
คือชอบในเมทวินอ่ะเขาจะมีกลยุทธ์ในการที่แบบ
เล่นเกมอะเนาะ
เออ
เล่นเกมแบบเด็กฉลาด
<laughs> นี่ลาซาด้าเขาลงเองนะ ดูหมุน
รีไปซิไหนแม่ดูสิคะลูก สเต็ปนี้มันได้จริงๆเขาบอก
นี่
พี่ไบร์ทเขาบอกว่าไงรู้ป่ะเสียงกระซิบออกมาเขาบอกว่ามันฉลาดมากมันหมุนช้าๆ
ภูมิใจในตัวน้อง
ภูมิใจแล้วพี่ไบร์ทไม่รู้เหรอลูกว่าบาเลตมันเปิดอยู่
เนี่ย มีแต่คนแคปแล้วแบบเนี้ย ช็อตที่แบบว่าแบบ ยี
จริงต้องไปฟังเต็มเพลงนะทุกคน
เออ
ต้องไปฟังเต็มเพลงจริงๆคือพี่ก็ไม่รู้จะแบบ ยังไงอะนะแต่ว่าโลกของไบร์ทก็คือวิน
เนี่ยก็คือถ้าเผื่อใครอยากรู้ moment อะไรเพิ่มเติมคือในความรู้สึกของเราที่เรารีบมา react เป็นเพราะว่า เห็นแล้วอดไม่ได้จริงๆ
อืม
คือแบบว่ามันเป็นช็อตที่แบบ ทั้งเพลงอะ ทั้งเพลง
หวานจริงๆ
ทั้งเพลงเนี่ยฉันว่าทุกคนในก็ไปดูใน Twitter หรือ
เดือนนี้ต้องให้เขาจริงๆเดือนนี้ต้องให้เขาจริงๆแต่เดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่มาไง
เออ อือหือ อือหือ
มันจะมีสารวัตรทายมาละทุกคนอาจจะมีโมเมนต์
อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เนี้ยมันจะมีแบบขั้นกูกลับมา on อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ทำตัวให้ชินๆกับความหวิดหวานที่แบบว่าทางไบวินเขาจะปามาให้พวกเราเนาะตั้งสติตั้งหลักให้ดีตะกี้พี่สติแตกไปแล้วนะคะลูกหนึ่งรอบพี่บอกเลย
นะคะ อืม <laughs> ตั้งหลักหมายถึงบอกใครบอกเรา
บอกตัวเอง บอกตัวเอง
แต่ดีดี
ตั้งหลักให้ดีนะ
ให้ทุกคนไปย้อนดูเพลงนี้นะแล้วก็ไปซึมซับเดี๋ยวอันนี้ดีกว่า
ไป
เดี๋ยวเราจะแคปแล้วก็เดี๋ยวไปลงใน IG ไปให้
เอออ่ะได้
อือฮึ ไปติดตามกันเนาะก็คือแบบ นี่แหละความรู้สึกของเราที่เราอยากออกมาพูดจริงๆ
มันแบบมัน peak ใน peak จริงๆนะมัน
เออ
peak ใน peak เลยอ่ะจริงๆ
พีคมากๆแบบ
คนที่ไม่ใช่ สาย ship อาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังพูดแต่คนที่เป็นสาย ship อ่ะ
ที่เป็นสายชิปอือหือ
เรามั่นใจว่าพวกเธอเข้าใจพี่ตั้งแต่ตอนที่พี่ถอนหายใจแล้วแล้วพี่ก็ตั้งสติว่ากูจะพูดอะไรดีไม่รู้เพราะว่าไม่รู้จะเล่าเรื่องไหนก่อนดีมันแบบมันอัดอั้นไปหมดเลย
รู้สึกเหมือนกัน ใช่ มันฟูไปหมด มันแบบ มันต้องพูดมันได้จริงวันนี้แบบ
มันได้อ่ะ แม่จ๋า
เป็นช็อตที่แบบดีมากอ่ะ เสื้อสีชมพู
อืม
<laughs> โอ๊ยไปละเราอะ
ไปแล้วไปแล้วอ่ะไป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 ทุกคนอ่ะหวีดหวีดกันแค่พอประมาณเนาะเอาเป็นว่า
ไปไป
นึกอะไรออกเดี๋ยวจะมาใหม่
<laughs> โอเคไปละ
ไป
บาย